ทางผมก็มีพูดของพี่โจ้มีไหมครับ
สายโทรนี้จะถูกบันทึกเสียง
ก็คือเราต้องกดอนุญาตไหมครับ
ไม่ครับบันทึกเลย
อ้าว เท่ากับว่าถ้าเกิดเราสติเราไม่ดีพอเพื่อนก็จะกดอัด
ก็อาจจะถูกบันทึก
แล้วถ้าเกิดผมกดหยุดล่ะครับ ผมจะหนึ่งนิ้วปัดขวามา ขวามา ต่อจากชื่อของพี่โจ้จะมีปุ่มที่ชื่อว่า หยุดบันทึกเสียงการโทรถ้าผมกดไปแล้วครับ1 2 1
เมื่อกี้คือเสียงที่ถูกบันทึกไว้ตอนโทรศัพท์คุยกันโดยใช้ iOS 18.1 นะครับ
สิ่งที่หลายคนรอคอยนะครับ อีกแป๊บเดียวนะครับ iOS 18.1 ก็จะออกมาแล้วก็คือมีฟีเจอร์ที่ Apple จะใส่มาให้เราได้ใช้งานก็คือการบันทึกเสียงการโทรนะครับใช้ได้กับการโทรศัพท์ทั่วๆไปแล้วก็ FaceTime ได้ด้วยดังนั้น iPhone โทรหา iPhone ที่เป็น iOS 18.1 ที่เป็นเครื่องตั้งต้นนะครับจะโทรไปหา iOS เก่าก็ได้แล้วก็ iPhone โทรหา Android ก็สามารถบันทึกเสียงได้แต่เครื่องตั้งต้นต้องเป็นเครื่องที่โทรไปที่จะเป็นคนกดบันทึกนะครับต้องเป็น iOS 18.1 ขึ้นไปตอนนี้ยังเป็น iOS 18.0 แต่กลางเดือนตุลาคมได้ข่าวว่าจะมีการอัปเดตเป็น 18.1 สำหรับคนทั่วๆไปแล้วก็จะได้ใช้ฟีเจอร์นี้ครับบันทึกเสียงการโทรวันนี้บริการหมอคอม1414 Plus ขออนุญาตทำเป็นสื่อเสียงเท่านั้นนะครับแล้วก็จะใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง VoiceOver ให้ทราบว่าแล้วถ้า เราจะได้ใช้งานในเวลาระยะเวลาใกล้เนี้ย ใช้ iOS 18.1 ร่วมกับ VoiceOver แล้วเราจะกดบันทึกการโทรอย่างไรเดี๋ยวผมสาธิตโดยการลองอัปเดตเครื่องหนึ่งที่ iPhone SE 2 ของผมนะครับแล้วผมก็จะกดโทรหาพี่โจ้จตุพลนะครับ
39 FaceTime แบบ
ตอนนี้โทรแล้วนะครับโทรติดแล้ว โทรติดไหมครับโทรติดแล้วครับผม เดี๋ยวรอพี่โจ้เมืองนนท์รับนะครับผม สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่จะ พามาใช้งานตัวบันทึกเสียงการโทรครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลก่อนของพี่โจ้ตอนนี้เป็น
ครับ
iOS เวอร์ชันอะไรครับ
เป็นตัวล่าสุดเลยครับ18
18.0
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าใครที่จะได้อัปเดตเป็น 18.1 นะครับในเร็ววันนี้จะได้ใช้ฟีเจอร์บันทึกเสียงการโทรครับผมก็เลยมาขอ
โอ
อนุญาตลองพี่โจว่าเอ๊ะมันจะมีความปลอดภัยแค่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาต
้
บอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับอันนี้ผมคุยกับพี่โจอยู่นะครับแล้วผมลองปัดซ้าย
ครับ
โจจตุพล S ข้อมูลเพิ่มเติม
จะมีเข้าอยู่หน้าที่เป็นการพูดคุยนะครับเราจะต้องไปที่เมนูด้านล่างสุด
ออกจากสายปุ่มแชร์เนื้อหาปุ่มปิดเสียงปุ่ม
เนี่ยมันยังจะหาไม่เจอนะครับผมจะแนะนำเพื่อนๆลองกด Home แล้วลองกด Home 2 ครั้งเพื่อ หาแถบสลับ
FaceTime แบบเสียงกับโจจตุพลทำงานอยู่
แถบสลับแอปนะครับ
FaceTime แบบเสียงกับโจจตุพลทำงาน
แล้วจะมีบอกว่า FaceTime กับใครแล้วลองกดเข้าไปครับหรือ
FaceTime แบบเสียง FaceTime FaceTime แบบเสียง 1นาทีข้อมูลเพิ่มเติมเริ่มบันทึกเสียงการโทร
ปิดแป้นตัวเลข แล้ว เนี่ยครับเจอแล้วครับพี่โจครับผมเจอปุ่มแล้ว
ครับ
เราปัดมาซ้ายสุดเลยคือ ในแถบสลับแอปครับถ้าผม home 2ครั้งปุ๊บหรือจริงๆถ้าเรากดที่จะปิดแป้นตัวเลขลงไปเนี่ย เมนูนี้จะขึ้นมาคือเราโทรคุยกับใครแล้วปัดมาซ้ายมือสุดจะมีปุ่มที่ชื่อว่า
เริ่มบันทึกเสียงการโทร
เริ่มบันทึกเสียงการโทร แต่ถ้าผมกดเนี่ยผมอยากรู้เลยว่า ปลายสายที่เขาบอกว่าเขาจะต้องรู้ตัวด้วยพี่โจครับเดี๋ยวช่วยฟังให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมจะ1 2ปึ๊บ
ครับ ได้ครับ
เริ่มบันทึกเสียงการโทรไม่ให้เลือก
ปึ๊บ
สายโทรนี้จะถูกบันทึกเสียง
ของผมพูดว่า
โอ้
พูดของผมมีพูดด้วยครับของทางผมก็มีพูดของพี่โจมีไหมครับ
สายโทรนี้จะถูกบันทึกเสียงปี๊บ
ก็คือเราต้องกดอนุญาตไหมครับ
ไม่ครับบันทึกเลย
อ้าว เท่ากับว่าถ้าเกิดเราสติเราไม่ดีพอเพื่อนก็จะกดอัดได้เลย
ก็อาจจะถูกบันทึก <laughs>
แล้วถ้าเกิดผมกดหยุดแล้วครับ ผมจะหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ข้อมูลเพิ่มเติมปุ่ม FaceTime แบบเสียงสำนักโจจตุพลหยุดบันทึกเสียงการโทรปุ่ม
ขวามา ขวามา ต่อจากชื่อของพี่โจจะมีปุ่มที่ชื่อว่า
หยุดบันทึกเสียงการโทรปุ่ม
หยุดบันทึกเสียงการโทรถ้าผมกดไปแล้วครับ1 2 ตึ้งปึ๊บ
หยุดบันทึกเสียงการโทร โจพลบันทึกเสียงสายโทรนี้อีกต่อไป
อ๋อ ของผม
ไม่บันทึกเสียงสายโทรนี้อีกต่อไปครับ
ทางผมก็มีพูดมาก็คือเป็นเสียงสิริเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห หนึ่งข้อดีหนึ่งข้อเสียครับพี่โจลองให้ข้อมูลกับตรงนี้หน่อย
ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าการบันทึกเสียงหรือบันทึกภาพหรือบันทึกวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการละเมิดพรบ PDPA นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง PDPA เนาะการส่วนตัวทีนี้เนี่ย สิ่งอย่างหนึ่งที่ผมชอบในสิ่งที่ทาง Apple เขาทำก็คือว่า
ครับ
มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังบันทึกเรา
อืม
อันนี้ต้องถือว่าเป็นข้อดีของเขานะครับ
ครับ
แต่ว่า ข้อเสียก็คือว่า ถ้าเราไม่ได้สังเกตและเราไม่ได้ฟัง
อืม
มันจะไม่มีอะไรขึ้นมาให้เรายืนยันเลย คือไม่ได้หมายความว่าจริงๆถ้าสมมติว่าเกิดเขาจะเอาแบบให้ปลอดภัยกันอีกหน่อยเนาะ
ครับ
ก็แบบอาจจะมีอะไรขึ้นมาแจ้งเตือนหน่อยถ้าเราไม่กดยอมรับก็บันทึกไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้นะครับ
อือ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ฟังคือถ้ามันผ่านแล้วผ่านเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะถูกบันทึกได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
แต่อันเนี้ยสำหรับคนทำคอนเทนต์แล้วโทรไปหาใครเพื่ออัดเนี่ยโหมันน่าจะมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็คือผู้ที่อยู่ปลายทางก็รู้ด้วยว่า ทางต้นทางเนี่ยกำลังบันทึกเสียงเราอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาโทรคุยกัน ผมว่าไม่รู้นะเสียงบันทึกออกมาอาจจะดีขนาดไหน
ครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะลองต้องลองให้หมอคอมเปิดให้ฟัง อีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ
ได้ครับผม แหม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์แล้วได้ทดลองกับพี่โจแล้วนะครับก็คือ โทรไปหา Android ใช่ไหมครับพี่โจ
ครับ
Android ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า สามารถที่จะรับสายแล้วได้ยินเสียงเป็น Siri แบบเมื่อกี้ด้วยว่า
ใช่ใช่
เริ่มบันทึกแล้วดังนั้น
ครับ
เวลาเดี๋ยวนี้แนะนำอย่างหนึ่งเลยฟีเจอร์นี้ปลอดภัยแต่เวลาคุยกับใครมีสมาธิไว้เยอะๆว่าถูกอัดไว้หรือเปล่าด้วยนะ
<laughs> เอ้ก็จริงๆถ้าเราโดนอัดอะเราลองฟังคือถ้าเราไม่ได้ยินเสียงพูดอะสัญญาณบีบมันก็จะมีอยู่นะครับ
แต่ ครับ อืม
มันจะมีสัญญาณบีบหลังจากที่มีเสียงพูด
อ๋อเออจริงจริงจริง
ว่า มีการบันทึกแล้วก็มีอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ ก็ถ้าเราสังเกตตรงนั้นได้ก็ถ้าเราไม่โอเคกับการที่ต้นสายบันทึกเราบันทึกเสียงเราเราก็กดวางไปเลย
ครับ โอ้ แหม
อ่า
ซึ่งชาว Android บอกว่าชาว Android ทำกันมาได้นานแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่า
ครับ
Apple ได้คิดเผื่อเพิ่มความปลอดภัยให้เราอีกนิดนึงแล้วนะครับผม
ครับ
แหมก็ขอบคุณพี่โจเมืองนนท์มากๆเลยนะครับที่มาช่วยผมทำสื่อวันนี้ก็เอาเป็นว่า
ครับ โอ้ยินดีครับยินดีครับ
ฟีเจอร์นี้ให้กี่คะแนนเต็ม10ครับ พี่โจครับ
ผมให้8แล้วกัน
ให้8นะครับ
อ่าครับ
อีก2ก็คือเป็นติ่งที่บอกไปถ้าให้ปลายสายตอบรับว่าจะเอาหรือไม่เอาได้จะดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แหมขอบคุณมากเลยครับพี่โจครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
แหมแต่เสียงที่เราอัดไปนะครับ
FaceTime ไม่ได้รับ FaceTime 1สาย
จะเป็นอัดตอนต้นนิดเดียวเพราะว่าเรากดหยุดอัดไปแล้วซึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตไป insert แล้วกันนะครับในส่วนของเสียงจากเสียงบันทึกซึ่ง เราสามารถเดี๋ยวผมขออนุญาต
13:45 FaceTime ไม่ได้รับ FaceTime 1สาย
ปลดล็อกนะครับแล้วก็
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เวลาการไปเช็คนะครับเราไปเช็คในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Note นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ Siri แล้วกันนะก็หาแอป Note แล้วกันหรือเปิด Note
โน้ตโฟลเดอร์ปุ่มย้อนกลับ
แล้วก็โฟลเดอร์ปุ่มย้อนกลับออกมานะครับ
โฟลเดอร์ปุ่มย้อนกลับ แก้ไขปุ่มโฟลเดอร์หัวข้อ
จะมีโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาในแอปพลิเคชัน Note นะครับผม
ค้นหาช่องป้อนตามคำบอกปุ่มเสียงบันทึกการโทร1โน้ตปุ่ม
จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเสียงบันทึกการโทรใครเข้ามาในโฟลเดอร์ที่มีปุ่มย้อนกลับให้กดออกมาแล้วก็ไปหาโฟลเดอร์เสียงบันทึกนะครับ ก็ จะเป็นการเราคุยกับใครที่มีการเมมชื่อไว้ก็จะมี1 2 3 4ขึ้นมาใช่ไหมครับอย่างเช่นเมื่อกี้ผมคุยกับพี่โจ้เมืองนนท์ก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
เลือกอยู่เสียงบันทึกการโทร1โน้ต
เนี่ยครับเสียงบันทึกการโทรมี1โน้ตเราปัดขวามา
เลือกอยู่เสียงบันทึกการเลือกอยู่เสียงบันทึกการโทรค้นหาช่องค้นป้อนตามคำบอกปุ่มวันนี้หัวข้อ
นี่ครับ วันนี้
โทรคุยกับโจจตุพลแก้ไขวันที่ 13 41เสียงบันทึก1ไฟล์อยู่
โทรเนี่ย เราก็ สามารถที่โทรคุยกับใคร จะถูกบันทึกไว้ในโน้ตเลยเราก็กด1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
วันที่1 ตุลาคม 2500โน้ตโทรคุยกับโจจตุพลโทรคุยกับโจจตุพล13
แล้วก็ นี่ครับ
41ไฟล์แนบเสียง37 วินาทีปุ่ม
นี่ครับก็จะเป็นไฟล์แนบเสียงขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองฟังแบบผ่านผมไม่ได้ต่อตรงนะเดี๋ยวผมจะ
แต่2ครั้งเพื่อขยาย
ตัดต่อนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาต1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
ตรวจจับแผนงานปุ่ม โทรคุยกับโจ้จตุพลหัวข้อ
อ๋อพอกดแล้วมันจะไม่เล่นนะครับเพื่อนๆผมก็นึกว่าเล่นเลยเราก็ต้องปัดขวามา
วันนี้ 13 37วินาทีเพิ่มเติมปุ่มปุ่มนับ37วินาที
เนี่ย 37วินาทีตอนที่ผมกดเริ่มอัดแล้วกดหยุดอัดแต่ว่าไม่ได้เต็มๆตอนที่คุยนะ
เพิ่มเติมรูปคลื่นเสียง 0 วินาที0วินาที
แล้วเราก็ ปัดขวามาเรื่อยๆหา
ไปข้างหลัง 15วิเล่นปุ่ม
เล่นนะครับก็1นิ้วแตะ2ครั้งอ่ะก็เดี๋ยวจะ insert ตรงนี้เข้าไปเลยแล้วกันให้เล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองฟังแบบสดๆลองฟังแบบ2แบบไหม1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
หยุดพัก
ของผมพูดว่า
โอ้
ของผมมีพูดด้วยครับของทางผมก็มีพูดของพี่โจมีไหมครับ
สายโทรนี้จะถูกบันทึกเสียงปี๊บ
ก็คือเราต้องกดอนุญาตไหมครับ
ไม่ครับบันทึกเลย
อ้าว เท่ากับว่าถ้าเกิดเราสติเราไม่ดีพอเพื่อนก็จะกดอัด
ก็อาจจะถูกบันทึก
เดี๋ยวนะครับ2นิ้วเข้า2ครั้งก็หยุดได้ถือว่าการทำงานค่อนข้างรวดเร็วผมไม่ได้รวดเร็วเสียงชัดผมว่าเสียงชัดนะ ชัดแบบ ชัดกว่าที่อันนี้ที่ผมบันทึกเสียงกับพี่โจ้เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของการที่ผมจ่อไมค์คุยนะครับแต่เมื่อกี้เสียงที่เกิดจากการอัดบันทึกเสียงมันชัดมากเลยเพื่อนๆลองนำไปประยุกต์ใช้ดูในอนาคตอันใกล้นี้นะครับที่ ใครได้อัปเดตเป็น iOS 18 ในเดือนประมาณกลางเดือนตุลาคมเนี่ยก็อาจจะได้ น่าจะได้ใช้ฟีเจอร์นี้กันทั้งหมดละ แต่ว่ามีสติในการตอนคุยโทรศัพท์ด้วยนะบริการหมอคอม1414 Plus นำข้อมูลมาฝากกันนะครับว่าจะมีฟีเจอร์ให้เราได้ใช้งานกันเร็วๆนี้แล้วนะครับสำหรับการบันทึกเสียงการโทรใน iOS 18.1 กันครับมาทดลองให้ฟังกันก่อนอีกแป๊บหนึ่งจะได้ใช้นะรอแป๊บหนึ่งนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณพี่โจ้เมืองนนท์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม